สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ในโรงเรียนเจริญราษฎร์ของเรา และต้นที่เราจะพาเพื่อนๆไปดู นั่นก็คือต้นตีนเป็ดค่ะ เรามาดูลักษณะโดยรวมกันเลย ต้นตีนเป็ดเป็นไม้ยืนต้น ขนาดเล็ก เป็นไม้พุ่มทรงกลม ใบแน่น เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบ มีน้ำยางสีขาว กลีบดอกสีขาวสวยงาม ลำต้นสูงเต็มที่ประมาณ 12 เมตร มีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อนุทวีปอินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผลทรงกลมคล้ายกับผลส้ม มีสีเขียว แต่ทว่ามีพิษ รับประทานมากจนเกินไป สามารถทำให้เสียชีวิตได้ อีกทั้งยังมีพิษ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ในการทำสารเคมีฆ่าเหาได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ลักษณะโดยรวมของต้นตีนเป็ด หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถนำไปศึกษาต่อได้ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ